โอ้ยเปิดประตูเข้ามาทีนี้โอ้โห เรียบร้อยแล้วสิเข้ามาเข้ามา ลอยแล้ว ไม่เป็นไรช่างมันเดี๋ยวหาที่ ยกขึ้นนี่ไหมก๊อฟตู้เย็นมันลอยคอแล้ว ตู้เย็นเป็นเรือแล้วทุกอย่างเป็นเรือแล้วหลับได้นอนกันโน่นโน่นโน่นดูก๊อฟเปิดดูสิ เปิดดูไอ้ตู้เย็นดิช่วยยก หนักอีกแล้วครับ บนถนนก็น่าจะมิดหัว
สรุปทุกเรื่องราวตีแผ่ข่าวในสังคม ไม่พลาดทุกเรื่องอินเทรนด์ผ่านทุกช่องทางของสำนักข่าว INN สำนักข่าวอิสระเพื่อประชาชน